20 ไมโครกรัม
เช้านี้ที่เวียงคำครับ
มาตรฐานอยู่ที่50 ไมโครกรัมวันนี้อากาศดีเนาะ
รถพร้อม วันนี้มีภารกิจสำคัญ
สมพงษ์อุปวันสุขสบาย
เป็นวัน วันลงเสาเอก
สุขสบายดีวันเสาร์
เสาเข็มของสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งจังหวัดนครพนมนะครับ
ท่านสมพงษ์ลองเปิดดูวิทยุว่าเสียงดังไหมแล้วก็รายงานเข้ามาหน้าจอเลยผม
ครบ 23 ปี
เอาวิทยุชัดเจนนะครับท่านกล้าพลน้องแดงขอบคุณมากครับผม
จึงจะมีสำนักงานใหม่ข้างโรงเรียนปิยะนะครับ
คุณ
วันนี้ไม่มีอะไรมาฝากขอชมดอกกล้วยไม้เหมือนเดิมนะครับ
มีใครอีกครับที่จะทักทายกันเลยโอ้แสดงว่ากันจริงกันตามหากันจนเจอ
คนเดิมๆก็กำลังงอกอีกแล้วนะฮะกำลังออกอีกแล้วสุดเด้อเอาบุญมาฝากเด้
เนาะ เดี๋ยวนะฮะลุงพร้อมขอดู
อหลาย สาธุโอ้ยคุณน่ะ
คุณ เดี๋ยวนะฮะ
เขาไปย่อมกันเนาะตัวเตี้ยกันเลยเอ้ยพี่น้องเอ้ยนั่นก็หลอกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อ๋อนี่ทางสถานีก็รายงานบอกว่าเสียงชัดเจนนะป๋าขอบพระคุณมากครับปูน้ำส้มเขียนมาบอกว่าเสียงชัดเจนดีวิทยุชัดเจนนะฮะ
สดชื่น
คุณอะไรคะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวลองพร้อมดูก่อนนะครับ เงื่อนไขของเวลาใช่ไหมฮะ แล้วก็ช่างกล้าพอน้องแดง อันเมื่อกี้ทักทายกันไปแล้ว
โอ้สวยสวยสวยเอาทนได้นี่ทนแดดทนฝนพี่น้องเอ้ยกล้วยไม้พันธุ์นี่
คุณ วิชยา
ซื้อต้น50 บาทเหมามาซะดอก เขาก็ขายแบบตามยถากรรมมันเนี่ยนะตอนมาขลอกขะแลมาเลี้ยงเอาพี่น้องเอ้ยเขาใส่ใจครับมันก็จะให้
ดีนะครับเดี๋ยวคอยฟังแล้วกัน
ผลตอบแทนให้เฮาแหละคือเฮาใส่ใจเพิ่น นะใส่ใจดูแลไข่ไข่เขาก็มีเขาก็คืนความสุขให้
เดี๋ยว ตัวเลขของอีกที่มีดวงขึ้น ร้อยตีมิตรพ่อภูมิก็เก่งครับผมหาเจอ
ในรูปอื่นๆเช่นดอกไม้ก็คือดอกไม้ ให้ความชุ่มชื่นเขาคืนความสุขให้เฮาเป็นกำลังกายให้
มีใครอีกครับ ไล่เข้ามาผมก็จะค่อยทักไป
กำลังใจอาหารตาอาหารใจให้เฮาเด้อพี่น้องเอ
เดี๋ยวนี้มัน้ก็เป็นเครื่อง
ย
เฟสนี่มันเป็นเฟสทดลองมันก็เป็นเฟสใหม่เนาะไม่เป็นไร
อันนี้กำลังงอกอยู่ตรงนี้เอ้าพากันงอกสู
สำหรับ แฟนรายการที่เข้ามานี่ผมก็ยังหา
งอกหลายๆงามๆ
เฟสตัวเองไม่เจออยู่ในเครื่องสำรองเลยนะเพราะว่ามันเป็นรายการใหม่นะ
แขกคนมาจะได้ชมได้ เห็นมีความสุข
ท่านผอ.ธนงชัยเจริญรัตน์ เสาโชคดีมีชัยและมีโชค
วันนี้เป็นเสาร์นะครับเสาร์ที่ 15 นี่ครับ
ให้ปลอดโรคปลอดภัยในชีวิตก่อกิจใดให้สมหวัง ดังตั้งจิตปลอดโควิดมีความสุขทุกวันวานนะครับ
ที่นี่เช้านี้ที่เวียงคำครับ
นี่ก็เป็นคำกร อวยพรเพราะๆจากทางท่านผอ.ธนงชัยเจริญรัตน์นะครับผม
ทนทนทนเอาสู
ครับมีไหมถ้ามีส่งเข้ามาเลยครับตอนนี้ถ้าไม่มีลุงพร้อมขออนุญาต
ขอบคุณหลายๆเด้อให้ความสุข ความสบายตาความสบายใจให้เฮาลูกหลานบ้านเฮือน
ไปที่สิ่งที่น่าสนใจผู้สนับสนุนรายการก่อนกันแล้วกันนะฮะ คุณเรืองชัยพาแกดำมาส่งเข้ามาเรื่อยๆ
และก็มุมเดิมนะฮะพี่น้อง
ต้องพยายามหาหน่อยนะครับหาเฟซให้เจอครับเพราะพันข่าวนครพนมแหละครับแต่ว่าคนละสีกัน